สวัสดีครับทุกคนครับ รายการนี้เป็นรายการใหม่นะครับ ชื่อว่า Master the Basics ครับผม ซึ่งเป็นรายการที่จะว่าด้วยการฝึก Weight Training แบบพื้นฐานที่ถูกต้องครับ ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะฝึกได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ ในทุกๆท่าเลยครับผมนะครับ ดังนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ให้ศึกษาซีรีส์ของคลิปวิดีโอนี้ให้ดีนะครับ ซึ่งผมจะทำการลงคลิปพวกนี้นะครับผมทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับดังนั้นนะครับฝากติดตามด้วยครับผมกับคลิป Master the Basics ครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปนี้ครับผมนี่คือ Leucine ครับเป็นอาหารเสริมประเภทกรดอะมิโนสำคัญที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า BCAA ถึง 4 เท่า ช่วยเร่งการสร้างกล้ามเนื้อ ป้องกันการสลายตัวของกล้ามเนื้อ ลดอาการเมื่อยล้าจากการฝึกหนัก ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อหลังการบาดเจ็บ และช่วยให้ร่างกายใช้โปรตีนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ต้องการปลดล็อกพลังการสร้างกล้ามเนื้อของคุณ เข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ Master the Basics ในวันนี้ครับผมจะเป็นการสาธิตท่า Chest Supported Dumbbell Reverse Fly นั่นเองครับซึ่งจะทำให้ไหล่ส่วนหลังของคุณ มันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองครับผมวิธีการฝึกครับจะเป็นแบบนี้ครับคือเราจะใช้ม้าปรับเอียงแบบนี้ครับผมม้า adjustable bench ครับผมปรับขึ้นมา อยู่ในมุม 45 องศาลักษณะนี้นะครับผมเสร็จแล้วนะครับเราจะใช้ดัมเบล1คู่นะครับในการฝึก ให้คุณนะครับ เอาตัวแนบเข้ากับเบาะลงไปนะครับ หย่อนตัวของดัมเบลลงนะครับประเด็นสำคัญคือเราจะทำการยกแขนเราขึ้นมาครับให้ขนานพื้น ปุ๊บจะเป็นทรงนี้นะครับผม ผ่อนลงหายใจเข้ายกขึ้นให้แขนขนานพื้นนะครับแขนอยู่ด้านข้างเสมอนะครับหายใจออก ผ่อนหายใจเข้าแล้วเปิดขึ้น หายใจออกนะครับ การยกในมุมนี้ครับจะทำให้คุณโฟกัสไหล่ส่วนหลังของคุณได้ดีมากขึ้นนะครับและเป็นท่าที่ strict มากคือคุณโยกไม่ได้โอเคป่ะนะครับเพราะว่าตัวคุณเนี่ยนะครับโดนล็อกเข้ากับตัวของ bench ไว้นั่นเองครับล็อกไว้นะครับจังหวะเตรียมหายใจเข้ายกขึ้นปึ้มหายใจออก ผ่อนลงหายใจเข้าขึ้น หายใจออกนะครับ control ตลอดการฝึกครับ นะครับอย่ายกแค่ครึ่งเดียวนะแค่นี้ไม่เอานะครับผมหรือว่าเป็นกระหังขึ้นมาแบบดัมเบลอยู่สูงแบบนี้ไม่เอา เป็นนกปีกหักไม่เอานะครับให้คุณยกขึ้นแขนขนานพื้นเลยปึ้ม นะครับและอย่ายักไหล่ นะครับอย่าห่อไหล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับกดหัวไหล่ลงนะครับผมแล้วเปิดออก จะทำให้ไหล่ส่วนหลังของคุณทำงานได้ดีกว่านะครับ ให้ดูอีกทีหนึ่งอึ๊บ
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit 2 เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit 2ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit 2ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit 2ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
ก็ลองเอาไปทำกันดูครับ ฟอร์มนี้รับรองเลยว่าเล่นไหล่ส่วนหลังแล้วแบบโดนแบบเต็มๆแน่นอนครับ และนี่คือการฝึกท่า Chest Supported Dumbbell Reverse Fly ที่ถูกต้องครับ